ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับกับสเตปคงนับหรือว่าลุงเบสนั่นเองครับนานนั้นที่ผมจะทำวีล็อกนะครับคลิปนี้ก็จะเขินเขินกล้องนิดนึงถึงแม้ก็จะเปิดกล้องไลฟ์สตรีมมาเถอะนะที่ผมมาทำ Q&A เนี่ยเพราะว่าในวันที่20สิบธันวา t นี้เนี่ยมันเป็นครบรอบแปดปีช่องผมครับเย่ถือว่าเดินทางมาค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรเลยนะครับกับแปดปีในการทำช่องแล้วก็ตอนนี้ก็สามแส0ซับแล้วนะครับเย่จะดีใจดีปะวะไม่รู้ เอาเป็นว่าขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยนะัที่ยังติดตามผลงานกันอยู่นะก็จะทำไปเรื่อยๆนะยังไม่มีแนวโน้มที่จะเลิกหรืออะไรอย่างงี้นะไม่มี2วันก่อนผมได้ทำการโพสต์ลงไปในชุมชนนะว่าอยากจะถามอะไรก็ถามมากันได้ผมมานั่งอ่านคอมเมนต์ก็ดูแบบ151คอมเมนต์ เยอะนะเนี่ยเราอะคือจากที่อ่านมาเนี่ยมันก็จะมีแบบคำถามรวมๆกันบ้างเนาะมีทั้งทำมอสทำอะไรเดี๋ยวผมจะทําคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแต่ก็อาจจะเอาคอมเมนต์บางส่วนเนี่ยมาตอบคําถามน,นี้ด้วยเหมือนกันโอเคมาคําถามแรกกันเลยดีกว่านะครับคลิปแรกของพี่คือคลิปอะไรคนที่รู้จักคนแรกคือใครคลิปแรกเหรอเข่าที่จําได้ก็คือมันจะเป็นคลิปสอนทําภูเขาไฟนะครับถ้าใครทันยุคนั้นเนี่ยผมถือว่าคือโอโ้โหเป็นคนที่แบบติดตามมาตั้งแต่แรกๆอะส่วนคนแรกที่รู้จักคือใครอันนี้เขาหมายถึง พวก y YouTube เหรอคือตอบค่อนข้างยากนะเพราะสมัยนั้นผมดูแค่พี่แท็ก,กเกอร์ศิลป์สองหกอะหลายๆลาคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะที่อยู่จังหวัดอะไรครับตอนนี้อยู่จังหวัดลำปางครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่ตอนนี้21แล้วครับใกล้จะ22ละมีแฟนหรือยังครับอุย้ยนี่ไงขอหักด้วย ทำไมพี่ถึงเล่นไมคับเพราะอะไรคือที่มาเล่นไมค้าเนี่ยเพราะตอนนั้นเพื่อนชวนให้เล่นลองนึกภาพคนที่เพิ่งเคยเห็นไมคับเป็นครั้งแรกแล้วแบบเกมเชี่ยอะไรวะทำไมมันดูแบบปัญญาอ่อนวะสุดท้ายตอนนี้เป็นไงทำมอไดทำช่องไมค้าด้วยตอนนั้นเรามองแค่แบบภายนอกไงเราไม่ได้มองที่เกมเพลหรืออะไรอย่างเงเลยภาพมันดูเด็กๆอ่ะแล้วเราตอนนั้นก็ประมาณม .2 ได้ก็พูดไปงนั้นอ่ะพูดเหมือนเด็กแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรอะ่ะจนโตมาแล้วรู้สึก กู <G un> จะร้องไห้ก็หลาเนาะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเป็นกันลุงชอบการเรียนแบบไหนและลุงชอบเรียนสายอะไรถ้าชอบการเรียนแบบไหนเนาะจะเป็นการเรียนที่อาจารย์เขาจะเฟรนลี่คือจะออกแนววัยรุ่นนิดนึงอะการพูดหรือการสอนก็สามารถดึงดูดเราได้เหมือนกันอันนี้แหละที่ผมชอบส่วนเรียนสายอะไรเหรอตอนนี้เรียนคณะวิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับที่ราชภัฏน์ลำปางครับผมทาไมที่ถึงถูกเรียกว่าลุงอ่ไปดูคลิปทาง ดันไหนสักทีหนึ่งด้วยแหละเคยทำคลิปไปแล้วก็ไปดูได้นะแต่จริงๆไม่ต้องดูก็ได้หรอกมันไม่ค่อยมีอะไรคําถามต่อมารีวิวห้องครับเคยรีวิวไปเมื่อ1ปีที่แล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเนอะนอกจากที่นอนที่หมอนมันไม่อยู่กับที่อะแค่นั้นแหละชอบคลิปอะไรมากที่สุดในช่องลุงครับถ้าถามว่าคลิปอะไรในช่องตัวเองที่ชอบที่สุดเหร บบนะก็นี่เลยเป็นคลิปตัวนี้ครับนาทีเกมแห่งความเหลี่ยมจากที่ไม่มีแววจะชนะกลายเป็นชนะเฉยคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะแล้วที่ว่าคลิปดองเยอะจริงใช่เปล่าอ่าจังหวัดเราตอบไปแล้วเนาะอยู่ลำปางแล้วที่ว่าคลิปดองเยอะเหรอืเ <laughs> ขาบอกว่าเยอะวะชิ <laughs> ๋มหมายแล้ว <laughs> มีแผนจะอัพสเปคคอมไหมอืมตอนนี้ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ต้องอัพนะโดยส่วนตัวแล้วก็เล่นแถม e c ครา t นี่แหละไม่ได้เล่นเกมอะไรอย่างอื่นเลยอาจจะมีแบบพวกอย่าง n o m มน s กายมันจะเป็นเกมที่ไม่ค่อยกินสเปคมากอะ่ะคือผมจะเอนจอยกับตัวเกมเพลย์ซะมากกว่าที่จะเป็นแบบพวกภาพสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือภาพสวยเนี่ยเก็บไว้ทีหลังได้เลยอาจจะเอาแค่การาฟิกปานกลางอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับผมไม่ได้เน้นภาพอะไรขนาดนั้นอยู่ล้ พี่ได้แรงบันดาลใจในการทำคอนเทนต์ไหมครับมายังไงครับและพี่คิดยังไงกับปี2021แรงบันดาลใจส่วนใหญ่ที่ผมได้มาก็คือได้มาจากเซิร์ตบิงมิสเตอร์เคฟิอย่างเงี้ยคือเซิร์ตบิงเขาจะเก่งพวกคอมเมนต์บล็อกอะไรอย่างงี้นะส่วนมิสเตอร์เคฟิเขาจะเก่งทางด้านทำมอดเนาะหลกัหลกๆก็จะมาจาก2คนนี้แหละครับส่วนปี2021เหรอคือเรายังไม่รู้อนาคตเนาะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะดีหรือแย่หรือเปล่าในส่วนของปีนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหนาสหาหัสนะหลายๆคนผมก็เช่นกันครับเจอเรื่องร้ายๆมาบ้างเนะก็ ต้องผ่านมันไปอยู่ดีอรัเราก็ต้องมูฟออนจากมันให้ได้ครับเด็กลุงเบสอะครับไม่ต้องพูด <c oughs> คือทุกคนดูดิคือเขามาลําปางอะ่ะมาบ้านผมอะเอาโรตีที่ไม่ใส่ไข่อ่ะไปกินเว้ย <c oughs> <c oughs> คิดดูกูเจ็บใจมากเลยอุตส่าห์สั่งโรตีที่แบบไม่ใส่ไข่มาแล้วผมได้กินอันที่ใส่ไข่อะแบบได้นุวิได้ได้ไม่ต้องพูดบอกเลยไม่ต้องพูดลุงเล่ากินแล้วตอนไหนครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันไม่ต้องพูดและไอ้เงี้ยและไอ้เงี้ยไปตอบกำมัดไอ้คนนี้ก็ไม่เบานะไม่ต้องพูดเมื่อไหร่นุยจะเป็นแฟนผมครับลุงเนยไปฮะเมื่อไหร่จะเป็นแฟนไอ้มอนวะไอ้มอนวะโอว์วอเตอรเฮกผมปวดขี้อ่ะทำไงดีผมจะไม่ขี้จนกว่าพี่จะตอบ นอนละหวันดไนะีไม่ต้องขี้นะบอกเลยไม่ต้องขี้นะคุณนอนอยู่ ลุงเบสวางแผนว่าจะทําอะไรต่อหลังจากออกจูคัตทีมในคลิปตอนที่ผมประกาศออกก็พูดไปแล้วนาะว่าจะกลับไปนั่งทำมอส์มอลแพนิตกลับไปช่วยตัวมอสของกาลิติกคราฟก็คือไปช่วยเขาพอดลงเวอร์ชั่นใหม่ๆนั่นแหละอาจจะไปฝึกสกิลหรือว่าไปทํางานที่อื่นที่คิดว่ามันอาจจะตรงสายกับเราอย่างเขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยครับที่เริ่มเขียนมอสจริงจังตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วเริ่มจากโปรแกรมอะไรถ้าเริ่มเขียนมอสจริงๆจงๆจังๆไม่ใช่จากเกมไอคับเกมแรกนะมีคนดูในนี้รู้จักเลดอเลดกันบ้างปะเนี่ย ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะดักแกนิดนึงอ่ะก็ช่วงนั้นประมาณป .5 ป6เนาะก็ไปเจอฟอรัร่มหนึ่งที่สอนเขียนมอดของเลดอเลดพอดีชื่อฟอรัร่มนั้นชื่อว่าไทยเกมมิ่งครับใช่เปล่าผมจำไม่ได้แล้วมันค่อนข้างนานละเขาจะรวบรวมแบบข้อมูลในการทำมอดทั้งหมดเลยคนระับของตัวเลดอเล r สองคือแบบครั้งนั้นผมก็นั่งอ่านนั่งเซิร์ชไปเลยโอ้โหเชื่อแบบนี่มันอะไรวะเนี่ยแล้วก็ลองเริ่มทําเองมันก็สนุกดีนะแล้วถ้าเริ่มจากโปรแกรมอะไรตอนนั้นผมเริ่มจากโน้ตแพดโน้ตแพดโง่ๆเลยที่ติิคอมมพวเตกันานี่ ไม่ได้มีโปรแกรมตัวช่วยอะไรอย่างอื่นเลยก็ถ้าเออร์หรืออะไรทีก็ต้องมานั่งนั่งดีบักใหม่อ่ะเพราะว่าทำมอสเลดเ e อร์ Mod เนี่ยมันไม่มีแบบตัวดีบักอย่างถ้าเป็น m ไม c r a f t เนี่ยจะมี e ี u ิปอย่างเงี้ยใช่ไหมว่าเออตรงนี้เราเขียนผิดนะมอสแรกที่พี่เขียนเป็นมอสอะไรครับเท่าที่จําความได้มันเป็นมอสที่ชื่อว่าไทบิเลียมครับ ตระก,กูลเข้ามาในคองเกอร์อีกแล้วไอ้คำว่าไทเบเลียมเนี่ยมันมาจากเกมที่ชื่อว่าไทเบเลียนซันแล้วมันเกี่ยวกับไทเบเลียมคราบยังไงก็คือผมไปเอาแร่ที่เหมือนแบบเป็นทรัพยากรหลักในเกมนั้นอะเอามาใส่ในไมครับแล้วก็แบบทําให้มันติดพิษติดอะไรอย่างี้ด้วยเป็นมอสโง่ๆอะไรเนาะไปเอาตรงไปกอบโคชาวบ้านเข้ามาด้วย อ,อย่าไปทำนะแม่งมันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรคือจุดที่ทำให้ลุงมาเริ่มทำ YouTube ครับคือที่เริ่มทำเนี่ยเพราะว่าเพื่อนของผมครัตอนนั้นเล่นแมปฮีโร่บ Mansion ่นทุกคนน่าจะรู้จักกันเนาะคือแมปนั้นรู้สึกว่าจะดังมากๆเลยนะช่วงนั้นช่วงประมาณปี2013-2014มั้งก็เลยอัดคลิปเล่นแมปลง YouTube นึกสภาพ APS ที่ประมาณ6 7 8อะ <c oughs> ผมกลับไปดูไม่ได้เลยมันยังอยู่ปะวะช <c oughs> ิบหายละมันยังอยู่ด้วยโอ้ไม่ก็ คือช่องนี้เนี่ยมันเป็นช่องที่ผมกับเพื่อนผมเคยทําอันไหนคลิปแรกวะอันนี้แน่เลยกูไม่อยากลบดูเลยอ่าลาไม่ได้คือแบบมันเป็นแบบเด็กเด็กแบบเด็กอัดคลิปอ่ะเฮ้ยกูนึกละอายจะไปดูนะเว้นี่ต่อด้วยเคยหมดไฟแล้วทํายังไงให้กลับมาได้ครับเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมท้อเรื่องวิวนะตอนนั้นกี่ซับวะพันกว่ามั้งแล้วคนดูหกสิบเจ็ดสิบแล้วแบบน้อยใจลบคลิปทิ้งเออวัด ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทุกวันนี้คือหมดไฟหลายๆเรื่องนะทั้งแบบอาจจะเจอคอมเมนต์ด่ามั่งเพราะช่วงนั้นเราภูมิคุ้มกันทางโซเชียลเรายังไม่มีเนะาะก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทําให้ผมหมดไฟนะในช่วงนั้นแต่ถ้าถามว่าตอนนี้โดนคอมเมนต์ด่าแล้วยังไงเหรอ แบนทิ้งไม่จำเป็นต้องเป็น u t u b e ก็ได้นะที่แบบทําให้เราหมดไฟเงี้ยจะเป็นงานประจําหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกันหมดนะเล่นไหมค้ามากี่ปีแล้วแล้วลุงเบสทำมอสพวกอะไรบ้างครับ<ว>ก,ก็เล่นมาตั้งแต่ม,ม2เนอะอาจจะ78ปีแล้วก็ได้นะทำมอสพวกอะไรบ้างตอนนี้มีมอสแพนเดตอินเดียเคเทียสกายโปรเคเทียสามมอสนี้เป็นมอสพับบิกนะที่แบบแจกให้ไปเล่นกันฟรีๆอย่างเงี้ยถ้าไม่นะพวกเนเธอร์แลนด์มอสลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยคือยังมีมอสที่ทําเล่นเองอีกยเยอะเลยนะก็ไม่ได้แจกตามแบบพับบิกทั่วไป ถ้าไม่ได้เรียนพวกเขียนโปรแกรมลุงจะไปทําอะไรครับโอ้คาถามนี้เคยอยู่ในหัวมาสักพักหนึ่งนะถ้าเราไม่ได้ทํา y o YouTube เขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยเราจะไปทำอะไรได้วะในโลกคู่ขนาดผมอาจจะเป็นแบบพวกเด็กแว้นอะไรเงี้ยเออถ้าถ้าไม่เจอเพื่อนดีๆนะชีวิตผมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือไม่มีใครรู้นะว่าถ้าตัวเองไม่ได้ทําในสิ่งตรงเนี้ยมันเป็นเอาตรงๆมันเป็นคําถามที่ค่อนข้างตอบยากมากนะจริงๆอะลักลุงเบสต,ต้องทาไงครับ อและแบบโอชื่อชื่อยูเซอร์เขา VIP อได้พันห้าน้องจัดไปที่ต้องทำคลิปเยอะไหมถึงมีซับมากเรามีกี่คลิปนะดูแบบทำมาแล้ว688คลิปกว่าจะมาถึง3 0 0แสนซับได้มันยากเอาเรื่องนะคือโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยแคร,ร์กับซับตัวเองอะไรขนาดนั้นไงก็เน้นคุณภาพมากกว่าจำนวนคลิปอะเนาะไม่ไม่ค่อยอยากทำเยอะหรอกจริงเราเน้นแบบสาระความรู้หรือไม่ก็พวกทำมอสอะไรเงี้ยเล่ยเปื่อยตามสไตล์ของตัวเองอะ มีแผนสลับช่องในปีหน้าอย่างไรแล้วคิดว่าจะมีคลิปแนววีล็อกไหมถ้าเขาพูดถึงช่องลองช่องลองจะเป็นช่องที่อัพอะไรก็ช่างอะเลื่อยเปื่อยอ,อาจจะเป็นช่องส่งคลิปให้อาจารย์ด้วยเพราะเราไม่อยากแบบเปิดช่องให้อาจารย์ดูนะแบบช่องใหญ่เงี้ยแผนสลับช่องในปีหน้าอาจจะมีปรับแต่งนิดนึงเนาะคือตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยพอใจกับที่ตัวเองทําในปีนี้เท่าไหร่นะคืองานเยอะด้วยแหละผมก็อยากจะทําให้เต็มที่เหมือนกันพี่พูดได้กี่ภาษาอ่าจะเอาภาษาจ้าว่าไหมล่ะ Public Static v o e m a n อะเอาจริงๆก็ได้จะมีภาษาไทยอังกฤษญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี้ได้นิดนึงนะแล้วก็อูเมืองครับระหว่างกลางคืนบบกับกลางวันลุงชอบกินอะไรนอนใช่นอนอยู่ลุงยังชอบกินหมาล่าอยู่ไหมครับ แล้วลุงชอบกินระดับไหนทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่นะระดับไหนก็คือน่าจะเป็นระดับความเผ็ดเนาะจะกินแบบเผ็ดสุดนี่คือแบบถ้าสั่งแก๊ปทีก็ต้องที่เอาแบบเผ็ดสุดเลยผมชอบกินลุงเบสอยากกินอะไรระหว่างหมาล่ารสน้ำชากับน้ำชารสหมาล่ามันต้องหมาล่ากับน้ำชาสิดูหน้าผมไ้หมาล่าน้ำชาเมื่อไหร่จะจบคลิปครับจบคลิป ใช่ผมก็จบแล้วนะสำหรับ q ลับอกเลยเหนื่อยมากๆเราเลือกมากี่คําถามวะผมว่าน่าจะเกิน20แน่ๆเลยอะ่ะเออคือเลือกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคือบางคําถามมันก็ไม่ค่อยเหมาะที่จะตอบเท่าไหร่นะก็เลยตัดทิ้งไปเนาะคำถามซ้ําก็มีอย่างเงี้ยโอเคขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยนะแล้วคําถามสุดท้ายลุงเบสจะจบคลิปนี้ยังไงจบคลิป